ยังอยู่เรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับขยะค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาที่บ่อขยะทุ่งท่าลาดจังหวัดนครศรีธรรมราช ปิดไม่ให้อบทกว่า ยี่สิบ แห่งในพื้นที่ขนขยะเข้าไปทิ้งนะคะ รวมถึงยังหาที่ทิ้งแห่งใหม่ไม่ได้ค่ะ เรื่องนี้ส่งผลกระทบกับชุมชนต่างๆนะคะ ให้เผชิญกับวิกฤตขยะตกค้าง มีการลักลอบนำขยะไปทิ้งตามที่สาธารณะรวมถึงต่างชุมชนด้วย คุณพูนวัฒน์นาคทองไปติดตามเรื่องนี้
ขยะจำนวนมากที่ยังไม่ได้จัดเก็บและล้นออกมานอกถังตกเกลื่อนตามริมถนนในชุมชนตำบลโพธิ์เสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเริ่มสร้างปัญหาให้กับชุมชนหลังเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จงดจัดเก็บขยะนานกว่าหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากเทศบาลไม่มีที่ทิ้งหลังเทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้ปิดบ่อขยะทุ่งท่าลาดเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาทำให้ในชุมชนเต็มไปด้วยขยะตกค้าง ชาวบ้านบอกว่าขยะที่ตกค้างอยู่ในชุมชนเริ่มส่งกลิ่นกระทบกับการใช้ชีวิตแม้ที่ผ่านมาเทศบาลตำบลโพธิ์เสด็จจะให้คำแนะนำช่วยกำจัดขยะในครัวเรือนเพื่อลดปริมาณขยะแต่ก็เป็นเรื่องยากเพราะขยะบางประเภทชาวบ้านไม่สามารถกำจัดเองได้หรือนำไปเผาเพราะจะไปกระทบกับเพื่อนบ้าน
มันมันปัญหาขยะมันก็เรื่องใหญ่นะพี่ ไอ้ถ้าแบบที่แบบเราจัดเก็บเองได้เราก็จัดเก็บเองแต่ อย่างเนี่ยมันมันจะมีแบบกลิ่นบ้างอะไรบ้าง ควันบ้างอะไรนะพี่มันก็ อยู่ลำบากนะ <laughs> ลำบาก
ก็เลยต้องทิ้ง
ครับ เพราะว่าอย่างเราจะเผาทุกวันมันก็โอ้โห อย่างยี่สิบหลังมันเนี่ยพี่เผาพร้อมกันทั้งยี่สิบหลังลองนึกดู
เรื่องเย้ยปานาลักเลยครับนี่คือไม่รู้ว่ายีเอาไปจัดการหรือ แต่ละเช้าก็นั้นไม่ครัวเรือนเดียวแถวนี้ซึ่งถ้ารวมเป็นตำบลขึ้นถึงผมว่า กองภูเข้ามาซ่าน่ะต่อวัน ซึ่งถ้าว่าไม่รัฐเองก็น่าจะมีงบประมาณที่ว่า อ่าเก็บจากภาษีไปไปกอง การที่ไปกองครับผมว่าไม่ไม่ ไม่รู้อีกกองน้อยต่อไปถ้าว่ารวมมันต่างจังหวัดถึงปี
ขยะวันละประมาณสี่ตันถูกนำมาทิ้งในที่ดินส่วนบุคคลหลังนายกเทศมนตรีตำบลโพธิ์เสด็จยอมสละที่ดินบางส่วนให้รถออกไปจัดเก็บขยะที่ตกค้างในชุมชนนำมาฝังกลบเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นายกเทศมนตรีตำบลโพธิ์เสด็จบอกว่าที่ผ่านมาเทศบาลได้ประสานไปยังท้องถิ่นต่างๆและบริษัทเอกชนซึ่งมีบ่อกำจัดขยะเป็นของตัวเองเพื่อขอทิ้งขยะชั่วคราวแต่ก็ถูกปฏิเสธ จึงใช้ที่ดินบางส่วนทำเป็นบ่อขยะจนกว่าจะหาที่ทิ้งขยะแห่งใหม่ได้
แต่ปัญหาที่เราประสบก็คือเป็นขยะจร จากต่างพื้นที่ ซึ่งมันมากกว่าปริมาณขยะครัวเรือน เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยรณรงค์อีกวิธีหนึ่งบอกชาวบ้านบอกว่าอย่าลืมให้เอาถังขยะไว้ในบ้าน นะครับถ้าเมื่อเมื่อไหร่มีถังขยะหน้าบ้านเนี่ยขยะจรก็จะมาทิ้งฝากทิ้ง ไม่ใส่ถังครับโยนไว้รอบถังหมดเลย
เช่นเดียวกับอบต.ร่อนพิบูลก็เกิดปัญหาขยะตกค้างในชุมชนหลังอบต.เก็บถังขยะกว่า สองพัน ใบไม่ให้ชาวบ้านนำมาทิ้งขยะหลังอบต.ไม่มีที่ทิ้งและยังหาที่ทิ้งขยะใหม่ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านต้องนำขยะจากครัวเรือนไปลักลอบทิ้งต่างพื้นที่
คนที่ว่าบ้านเขา ไม่มีพื้นที่ในการกำจัด เขาจะใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปทิ้งในเขตเทศบาล ซึ่งติดกับพื้นที่เรา เทศบาลก็จะก็ติดต่อเรามาบ้างว่ามีขยะเยอะนะขยะจากชาวบ้านของของเขตอบต.ร่อนพิบูลไปทิ้งในเขตเทศบาล ก็ก็ก็มีมาอยู่นิดนึง
อย่างปัญหาขยะสะสมในชุมชนเนี่ยตอนนี้เราเราเจอเยอะไหมอ่ะ
เอ่อก็มี มีนะตอนนี้ตอนนี้ก็แบบทิ้งเพ่นพ่านตามถนนตามริมคลองก็ก็เริ่มจะมีแล้ว
ปัญหาขยะตกค้างในชุมชนหลังอปทกว่า ยี่สิบ แห่งไม่มีที่ทิ้งขยะหลังเทศบาลนครนครศรีธรรมราชปิดบ่อขยะทุ่งท่าลาดเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาหลังบ่อขยะทุ่งท่าลาดมีขยะตกค้างกว่า สอง ล้านตันทำให้หลายฝ่ายต่างวิตกว่าหากจังหวัดนครศรีธรรมราชยังไม่มีแนวทางแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนอาจทำให้จังหวัดนครศรีธรรมราชและท้องถิ่นต่างๆอาจเผชิญกับปัญหาขยะล้นเมืองได้ พูนวัดนาคทอง ThaiPBS รายงาน